ปิดฉากที่ดินเขากระโดงผลสอบชี้ชัดเป็นของรัฐ ลุยเพิกถอนสิบกว่า ห้าพัน ไร่ กระทบธุรกิจตระกูลชิดชอบ สิบสอง แปลง สองร้อยแปดสิบแปด ไร่ รังยาวสนามฟุตบอลช้างอารีนาโดนเต็มๆ
ในขณะนี้เนี่ย เมื่อพิสูจน์ว่าเป็นที่ดินของรัฐเนี่ยมันไม่อาจจะมีที่ดินแปลงไหนที่จะสามารถมาเป็นเจ้าของในพื้นที่ที่ท่านพระราชทานให้กับการรถไฟ นะครับเพราะฉะนั้นโดยกระบวนการกฎหมายเนี่ยไอ้ที่ดินต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องถูกประกาศยกเลิกขีดค่าออกจากสารบบต้องเป็นที่ดินของรัฐอันนี้คือพื้นฐานที่สำคัญ นี่หลังจากที่มีการดำเนินการและมีการฟ้องร้องกันและมีการเเข้ามาของ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยที่เป็นที่ดินที่เป็นผู้ที่ถูกกล่าวขานที่มาทำสนามฟุตบอลมาทำสนามรถแข่งอะไรต่างๆซึ่งอยู่ตรงกลางของที่ดินแปลงนี้เลยทั้งหมดเนี่ยนะครับ จึงไม่ชอบด้วยด้วยกฎหมายอยู่แล้วนะครับมันไม่มีเหตุที่จะให้ เอกชนที่เข้ามายึดครองในที่ดินของรัฐและจะมาอ้างว่าเป็นที่ดินของตัวเองนะครับเพราะนั้นเราสืบสวนสอบสวนมาแล้วเนี่ยได้เชิญผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเข้ามาแล้วก็ผู้ที่เข้ามาพิจารณาก็มีทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องกับกรมแผนที่กับการแผนที่แผนที่นะครับจากแผนที่ดินจากกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับจากสำนักอัยการสูงสุดนะครับหลายส่วนแล้วก็ได้สอบถามไปผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดสรุปออกมาคิดว่าก็ยังไงก็ยืนยันว่าเป็นที่ดินของรัฐแล้วศาลได้พิจารณาเรื่องนี้แล้วชัดเจนว่ายอมรับก็คือมีการทำแผนที่ที่ดินอย่างที่กล่าวมานะครับเพราะนั้นศาลตัดสินบอกว่าอันนี้เป็นของรัฐต้องคืนให้รัฐนะครับแล้วก็ดำเนินการไปดำเนินการให้ชัดเจน นะครับก็มีปัญหาอยู่ที่มีอ้างกันว่าที่ดินมันไม่ชัดเจนไม่รู้จะครอบคลุมตรงไหนแต่ได้มีการทำเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยทั้งการรถไฟก็ได้ทำแผนที่ของตัวเองที่ชัดเจนกรมที่ดินก็ได้ทำมาแล้วแล้วก็ได้ยอมรับกันแล้วทั้งคู่แล้วก็มีการสอบสวนไต่สวนก็มีการยอมรับว่าได้มีการทำแล้วเอามาเทียบกันเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างไปจากแผนที่ปัจจุบันเลยเพราะฉะนั้นที่ดินตรงกลางทั้งหมด ตามกฎหมาย มาตราสองร้อยหกมาตราหกสิบเอ็ดวรรคแปด นะครับกรมที่ดินมีอำนาจเพิกถอนได้ทันทีเพราะนั้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราเข้ามาดำเนินการสามารถ ถอนเพิกถอนที่ดินที่อยู่ตรงกลางทั้งหมด เพราะนั้นที่ดินเหล่านี้ตกเป็นของรัฐนะครับเราจะดำเนินการตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป